ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำรวยไปด้วยกันนะครับถืกหวยถืกเบอร์รางวัลที่หนึ่งพุ่นละนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับกัส กุมภานะครับ อีกหนึ่งบทบาทนะครับได้มาบุกกองถ่ายเนาะได้มีโอกาสมาบุกกองถ่ายแล้วนะฮะถ่ายอยู่ อ่าหนอง บึงนะเออหนองบ่อนะครับหนองบ่ออำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับก็เลยได้มีโอกาสนะฮะแวะมาไหว้อีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะอยู่บริเวณนี้นะครับก็คือนี่ครับพี่น้อง นะฮะ คือหยัง เดี๋ยวกัดจะพาไปดูนะฮะบรรยากาศโดยรอบนะครับร่มรื่นนะครับแต่ว่าก็มีแดดจ้าแหน่จักหน่อยนะฮะเดี๋ยวกับบดเดี๋ยวกับแดดเพราะว่าเมฆหลายนะมื้อนี้ได้มีโอกาสมาบุกกองถ่ายก็เลยได้มีโอกาสแวะนะฮะมา อ่าศาลเจ้า นะครับอ่ามาสักการะอ่าเพื่อเป็นสิริมงคลอ่าทั้งตัวกัดเองแล้วก็ ผู้ที่ชมอยู่ทางบ้านนำนะครับบรรยากาศจะเป็นใดเดี๋ยวกัดพาไปเบิ่งครับ นี่ครับพี่น้องด้านนี้จะเป็น น่าจะเป็นบึงหรือเปล่านะฮะโอ้โหบรรยากาศ คือสุดยอดมากนะฮะบึงเขาเจ้าหาปลา อ่าหาบัวนะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอยู่ อ่าบริเวณ อ่าหนองบ่อนี่แหละครับอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับอ่าเป็นศาลเจ้าบึงเถา กงมานะครับนี่ครับบรรยากาศ โอ้อีก หนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับท่านผู้ใดได้แวะเวียนมาทางนี้นะครับก็เข้ามาสักการะมาเยี่ยมชมพื้นที่ได้นะครับบรรยากาศร่มรื่นนะครับอ่าถ้าบ่ได้มาถ่าย เอ็ม วี ในมื้อนี้นะครับก็บ่เห็นเด้พี่น้องนะครับบ่มีโอกาสได้มานะ นี่ครับโอ้นะครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สาธุครับอ่า ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำรวยไปด้วยกันนะครับถืกหวยถืกเบอร์รางวัลที่หนึ่งพุ่นละนะครับ นี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของผู้ มา อ่า เขาเอิ้นว่ามาแก้บนหรือเปล่านะครับมาถวายพวกสิงสาราสัตว์นะครับเยอะแยะมากมายเลยพูนครับลึกเข้าไปทางในพูนครับพี่น้องเออนี่คือบรรยากาศ สดๆจากกัส กุมภานะครับ ก่อนที่เราจะไป รุยถ่าย อ่าซิงเพลงและ เอ็ม วี เพลงของน้องเปียโนและอ่าน้องเชอรี่ต่อนะครับ นี่ ก็เลยพาแวะมาชมบรรยากาศก่อนนะครับพี่น้อง นะครับ